สถาปัตยกรรมนะครับของชาวมอญเกินหนึ่งร้อยปีไม่สามารถเสียหายได้หรือว่าเกิดรอยร้าวได้เลยนะครับที่นี่นะครับจะมีการก่อสร้างพระนะครับจำเป็นนะครับต้องใช้เป็นเสาเข็มกดระบบไฮดรอลิก สวัสดีครับอยู่ผมช่างแชมป์นะครับและตอนนี้ผมอยู่ที่วัดเจดีย์ทองนะครับอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับด้านหลังผมนี้ก็คือสถาปัตยกรรมนะครับของชาวมอญมีอายุเนี่ยเกินหนึ่งร้อยปีนะครับวัดเนี้ยก็คือเป็นไทยจีนมอญนะครับและสำคัญเลยก็คือว่าตรงเนี้ยเขาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจหรือว่าเป็นสมบัติของทางวัดนะครับเรียกว่าเป็นสมัยโบราณนะครับที่ไม่สามารถเสียหายได้หรือว่าเกิดรอยร้าวได้เลยนะครับเพราะว่าจะทำให้คนแถวเนี้ยเขายึดเหนี่ยวอยู่จะทำให้เขารู้สึกไม่ดีได้นะครับที่นี่นะครับจะมีการก่อสร้างพระนะครับสายงานนี้นะครับเลยจำเป็นที่จะต้องใช้เป็นเสาเข็มกดนะครับระบบไฮดรอลิกนะครับไร้แรงสั่นสะเทือนนะครับเพื่อให้โครงสร้างโดยรอบนะครับที่เป็นสถาปัตยกรรมเนี่ยไม่เกิดความเสียหายจำเป็นนะครับต้องใช้เป็นเสาเข็มกดระบบไฮดรอลิกนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ และนี่นะครับคือเครื่องกดเสาเข็มระบบไฮดรอลิกนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเครื่องตัวนี้ทำงานเนี่ยก็คือไร้แรงสั่นสะเทือนในการลงเสาเข็มนะครับก็ตัวเครื่องกดเนี่ยเขาจะเป็นการกดด้วยระบบหนีบเสาเข็มแล้วกดลงไปนะครับหลายคนถามว่าน้ำหนักมาจากไหนน้ำหนักก็จะมาจากตัวเคาน์เตอร์เวทนะครับที่ถ่วงอยู่บนรถเนี่ยจะมีน้ำหนักนะครับตามที่วิศวกรกำหนดเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้ตัวรถลอยขึ้นมานะครับเพื่อให้กดได้น้ำหนักที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆข้อดีของเครื่องตัวนี้เลยก็คือหนึ่งสถาปัตยกรรมที่ผมอธิบายไปตอนแรกเนี่ยคือไม่เกิดความเสียหายแน่นอนหรือว่าแตกร้าวหักพังไม่เกิดแน่นอนและที่สำคัญอีกหนึ่งข้อเลยก็คือทำงานได้เงียบมากๆนะครับที่หลายคนกลัวนะครับกังวลในเรื่องของเฮ้ยจะรับน้ำหนักได้หรือเปล่าหรือว่าจะรับน้ำหนักได้จริงไหมและวิธีการทำเนี่ยถูกหลักวิศวกรรมหรือไม่นะครับอันนี้ผมกล้าการันตีได้เลยว่า ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะทางบริษัทเรามีวิศวกรนะครับที่ช่วยควบคุมงานออกใบรายการคำนวณนะครับดูในเรื่องของแบบเกี่ยวกับที่ทางผู้ออกแบบมากำหนดมาว่าจะต้องรับโหลดอยู่ที่ต้นหนึ่งที่กี่ตันนะครับและที่สำคัญตอนนี้นะครับพี่อุ๊ดอยู่ที่หน้างานกับเราด้วยเดี๋ยวเราจะเข้าไปถามพี่อุ๊ดกันว่าสายงานเนี้ยมีปัญหาติดขัดอะไรไหมนะครับ สวัสดีพี่
สวัสดี
อ่าตอนนี้ผมอยู่กับพี่อุ๊ดนะครับเป็นวิศวกรที่ควบคุมดูแลสายงานนี้นะครับเป็นวิศวกรของบริษัท
ในงานนี้ก็คือว่าเราใช้ระบบตอกแบบไฮดรอลิกทั้งหมดนะครับ ก็คือว่าตอนนี้เราใช้พลังงานไฟฟ้านะครับ แล้วก็เครื่องจักรตัวนี้นะครับ จะประหยัดพวกพลังงานการตอกหรือการกดแต่ละครั้งแทบจะไม่มีเสียงเลยนะครับ สิ่งที่ตามมาคือว่าระบบกดต่างๆ จะไม่มีพวก แรงสั่นสะเทือน
ไม่ต้องกลัวเลยในเรื่องของการรับหนัก
ตัวตัวนี้คือเราไม่ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ได้โหลดตามที่ตามที่ตามที่ต้องการคือโหลดตัวนี้ได้ตามตามระดับ
อ่าฮะ
หลักวิศวกรรมทุกอย่างเลยนะครับตัวนี้เราจะรู้อย่างได้อย่างไรว่าเรากดไปแล้วมันมันสามารถรับโหลดได้จริง
ครับ อ่าฮะ
มันมีวิธีการเช็คก็คือว่ามีการ dynamic test อีกครั้งหนึ่งอ่าตัวนี้เป็นการการ
อ่า
recheck
เป็นการ recheck ในเรื่องของการรับหนักที่ที่จริง
ใช่
ๆ เลย
อ่าจริงๆครับตัวนี้
อ่าก็คือการ Dynamic Test เนี่ยก็คือเอาง่ายๆก็คือเอาลูกตุ้มเอาน้ำหนักจริงมาทิ้งบนเสาเข็ม
อ่าใช่จะเอาอ่าอ่าลูกลูกตุ้มนะครับตัวถ่วงแล้วก็มาทิ้งบนหัวเสาเข็มนะครับแล้วก็ค่าจะขึ้นมาที่มาที่หน้าจอ
ครับ ครับ
แล้วก็สามารถมาดูว่าอ่ามันสามารถรับน้ำหนักตรงกับรายการคำนวณหรือเปล่า
เป็นไงบ้างครับกับเครื่องกดเสาเข็มไฮดรอลิกของเรานะครับเป็นเสาเข็มที่ไร้แรงสั่นสะเทือนนะครับใครที่เจอปัญหากับเพื่อนบ้านนะครับที่ยังลงเสาเข็มไม่ได้นะครับผมแนะนำนะครับเป็นตัวเครื่องตัวนี้ที่ผมพูดออกมาก็คือข้อดีของเขาและไม่ต้องกลัวนะครับในเรื่องของการรับหนักไม่ได้นะครับตัวนี้นะครับตอบโจทย์นะครับผมบอกเลยเลยตอบโจทย์และถ้าใครคิดที่จะลงเสาเข็มนะครับทางเรามีบริการทั้งกดนะครับทั้งเจาะและแบบตอกนะครับก็ถ้าใครสนใจเสาเข็มนึกถึงเรานะครับผมช่างแชมป์เสาเข็มเอสดีบอร์ไพล์อึดทนแข็งแรง
เสาเข็ม เอส ดี บอพายอึดทนแข็งแรง